ตะลิงปิง ภาษาใต้ เรียกว่า ตะลิงปิงหรือลิงติง หรือมองแมง มองแมงหรือมอมแมม แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ที่ไหนเรียกแบบไหนนะคะ บางทีก็เรียกลิงติง บางทีเขาก็เรียกมองแมง มันจะเป็นผลไม้หน้าร้อนนะคะ จะออกดอกออกผลแบบเยอะ เยอะมาก เยอะจน ทำเมนูไม่ทันนะคะ ทั้งต้มส้ม แกงส้ม ทำสารพัดเมนูที่จะทำได้นะ มันก็ไม่ทันนะคะ มันเยอะมาก มันออกมาแบบพร้อมกันเลยนะ แต่ละต้นนี่เหมือนจะแบบ ต้นจะหักเลยอะ ดกมาก แต่จะเป็นช่วงหน้าเนี่ยค่ะ หน้าร้อน เนี่ย รสชาติมันจะ เปรี้ยว เปรี้ยวมาก เปรี้ยวสุดๆเลยค่ะ เป็นผลไม้เปรี้ยวชนิดหนึ่งนะ ที่แบบเปรี้ยวตาปิดอะ พูดง่ายๆว่าเปรี้ยวตาปิด ภาษาใต้นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมา ทำเมนู น้ำปลาหวาน จิ้มน้ำปลาหวานกันว่า เที่ยงๆนะ กินน้ำปลาหวาน หาส้มลิงติงนะ แก้ ง่วง เอาให้ตาแจ้งตาเปิดกันไปเลยนะคะ เริ่มต้นก็มาเก็บผล เก็บผลก่อนนะคะ เก็บได้หมดเลยนี่ เก็บเป็นช่อก็ได้เป็นลูกก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะเลือก เอาช่อไหนก็ได้ ไปทำส้มกินกัน ไปทำ นี่ น้ำปลาหวานเที่ยงๆนะ แค่เห็นน้ำลายก็ไหลแล้วค่ะ แค่เห็น <laughs> ยังไม่ได้ชิมน้ำลายก็ไหลแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปทำน้ำปลาหวาน กินกันเที่ยงๆนะคะ เอาสักช่อแล้วกัน ช่อนี้แหละ เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไป เดี๋ยวไปทำน้ำปลาหวานกินกันนะ มาแล้ว ได้มาแล้วนะ ตะลิงปิง ที่เรา เอามาจากต้นสดๆเลยนะคะ นี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะ ล้างเรียบร้อยแล้ว นี่ ก็มี เสริมมาด้วย นี่ เขาเรียกอะไรอะ บ้านเพื่อนๆเรียกอะไรกันนะ ที่นี่เรียกลูกปริงนะ ลูกปริง ลูกปริงเม็ดสีม่วงๆสีชมพูนี่นะ แล้วก็มะม่วงเบานะ มะม่วงเบา สามเกลอนะเปรี้ยวทั้งสามชนิดเลย วันนี้เที่ยงเรามากิน น้ำปลาหวานสามเกลอกันนะนี่ เดี๋ยวไปทำน้ำปลาหวานกันแล้วกัน นี่นะคะ น้ำปลาหวานของเราก็ประกอบด้วยวัตถุดิบนะ 1กะปิหรือเคย กะปิหรือเคยนั่นเองนะ แล้วก็พริกสดหรือว่าดีปลีนะ แล้วก็หัวหอม นี่ขาดไม่ได้เลยนะมันจะช่วยให้ น้ำปลาหวานเราหอมและก็รสชาติ กลมกล่อม แล้วก็ นี่กุ้งแห้ง กุ้งแห้งนี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะแต่ว่าถ้ามีก็ใส่มันจะดูน่ากินแล้วก็อร่อยนะคะแล้วก็นี่นะปลาจริงจัง หรือจริงจังจริงจัง แล้วแต่คนเรียกนะ ว่างๆก็เรียกจริงจังว่างๆก็เรียกจริงจังนะอันนี้ทอดกรอบแล้วนะคะทอดกรอบแล้วนะ แล้วก็น้ำปลานะน้ำปลาซีอิ๊วขาว น้ำปลาก็ได้ซีอิ๊วขาวก็ได้นะแล้วแต่ชอบนะคะแล้วก็น้ำตาล บางคนก็ใส่น้ำตาลปี๊บแต่ทีนี้จะใส่น้ำตาลทรายนะ อันนี้ชอบน้ำตาลทรายมากว่านะคะ แล้วก็ มาเริ่มกันเลยนะ เริ่มปรุงกันเลย เริ่มปรุง น้ำปลาหวานกันเลยนะคะเพื่อจะกินกับสามเกลอนี่สามเกลอของเรา ขั้นตอนแรกก็ เอาน้ำตาลทรายนะ เทลงไปเลย แล้วแต่นะคะจะใส่มากใส่น้อยนะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ แล้วก็น้ำปลานะหรือซีอิ๊วขาวนะคะน้ำปลาผสมกันไปนะคะ แล้วก็เอาช้อนนะคะคนคนคน คนกันไปอย่างนี้นะ คนให้น้ำตาลมันละลายนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย ระหว่างที่ คนนี้ก็ เอากะปิหรือเคยนะคะใส่ลงไปนะ กะปิ อุ้ย กะปิ แล้วก็ คนคนให้มันละลายเข้ากับ น้ำตาลกับน้ำปลานะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนเลยคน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  คนสักพักนะคะคนสักพัก ตอนนี้น้ำมันยังข้นอยู่นะยังแค้น บ้านเราก็เรียกว่ามันแค้นนะ ถ้าบางคนก็อาจจะใส่น้ำเปล่า ลงไปนิดนึง แต่ ทีนี้ไม่ใส่นะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลมันละลายมันก็จะค่อยๆ เร็วขึ้นเร็วขึ้นกว่านี้นะ คนจนว่าเนี่ยค่ะมันเข้ากัน คิดว่ามันเข้ากันดีนะก็ ใส่ ดีปรี ใส่ดีปรีลงไปนะดีปรี หัวหอม อุ้ย หัวหอม หอมซอยเนี่ยค่ะหัวหอมเนี่ยค่ะเอามาซอย ซอยซอยใส่ไปนะ ถ้าเราอยากให้มันมีรสชาติที่กลมๆนะยิ่งใส่หัวหอมมากนะคะมันจะยิ่งร่อยมันจะ ได้รสชาติแบบ กินแล้วมันร่อยอะค่ะมันไม่คาวเคยไม่คาวน้ำปลานะ กินตึงอะ ตึงว่าหัวหอมเนี่ยค่ะมันจะช่วยทำให้น้ำที่ข้นๆเนี่ยพอเราคนๆไปอะพอสักพักอะค่ะน้ำที่ข้นๆอะมันจะค่อยๆออกน้ำเพิ่มมา มันจะทำให้ มีน้ำออกมาแล้วก็ มันจะพอดีเลยอะค่ะมันจะไม่แค้นไม่ข้นจนเกินนะคะมันจะค่อยๆใส่ออกมาน้ำนะคะไล่เป็นน้ำแบบว่าพอฉุกจิกอะค่ะ <laughs> เพื่อนๆน่าจะรู้จักนะฉุกจิกนะคะน้ำมันจะฉุกจิก เวลาเราจิ้มมันจะแบบพอดีพอดีเลยค่ะมันฉุกฉิกนะ เนี่ยค่ะเมื่อคนข้าวมาแล้วนะคะก็ ใส่ กุ้งแห้งแล้วก็ปลาจิงจังนะใส่ลงไปเลย นี่เทว่ำเลย <laughs> เทว่ำ เทว่ำลงไปเลยค่ะ ชอบ ชอบมากก็ใส่มากนะคะแล้วแต่เลยไม่ได้เป็นกะเกณฑ์ตายตัวนะ เอาที่เราชอบนี่ค่ะอันนี้คือชอบปลาจริงจังก็คือใส่เยอะเยอะกว่าเพื่อนเลย เวลาเรากินมันจะได้แบบ รู้สึกแบบว่าโอ้ย เต็มปากเต็มคำนะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่เมนูเที่ยงเที่ยง ใครนึกอะไรไม่ออก มีผลไม้อยู่ ข้างบ้าน อยู่ติดบ้านติดครัวติดตู้เย็นเที่ยงเที่ยงก็เนี่ยค่ะเอาออกมาทำกินกันนะ อ้าว คนไปคนไป รู้สึกว่ามัน อร่อยแล้ว น่าจะ แซ่บอะน่าจะแซ่บแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมา จิ้มกันนะ จิ้มกับ สามเกลอที่เราเตรียมไว้แล้วนั่นและเอามาเลย เตรียมแล้วจิ้มให้มันแซ่บไปเลย น้ำปลาหวานของเราก็เสร็จแล้วนะ นี่น่ากินไหมเพื่อนๆน่า <laughs> น่ากินนะ ต้องน่ากินแหละ <laughs> ทำเองนี่ก็ต้องน่ากินใช่ไหม นี่ ต่อไปก็ เอาอะไรก่อน เอาอะไรก่อนดีอะเอาตัวนี้ก่อนนะ เอาตัวเปรี้ยวก่อนนะ จริงๆมันก็เปรี้ยวหมดแล้วแหละ แต่ตัวนี้มันน่าจะเปรี้ยวที่สุดนะคะ จิ้มลงไปเลย นี่ เอาให้แบบ เต็มเต็มคำแบบนี้ นี่กุ้งตัว กุ้งเต็มมือเต็มไม้เลย จะกินให้เพื่อนๆ เห็นได้ยังไงอะ เห็นถึงรสชาติความอร่อยอะ <laughs> เราจะทำยังไงดี ฟังเสียงกันแล้วกันนะ สุดๆเลยเพื่อนนะตาแจง ตาแจงมือแจงเหมือนดวงอาทิตย์เข้าตาเลย <laughs> ต่อไปก็ นี่ มับปริง หรือแต่ละทีเรียกอะไรกันบ้าง ทีนี้เรียกลูกปริงหรือมับปริงนะคะ นี่ เอาปลามาตัวนึง จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปเนี่ยค่ะ จิ้มเอาเข้าปากแล้วนะ เพื่อนๆฟังเสียงนะคะ ทีแรกคิดว่า ตะลิงปิงจะเปรี้ยวมาก มากว่าเปือน แต่พอกินส้มปริง เหมือนส้มปริงมันจะเปรี้ยวว่านะ ต่อไปก็มามะม่วงเบานะคะ มะม่วงเบานี่ ต้องกินทั้งเปลือกนะ ปอกเปลือกไม่ได้ ปอกเปลือกนี่แบบ มันน่าจะเปรี้ยวเกินไปอ่ะ แต่ถ้ากินทั้งเปลือกมันจะ มีความรู้สึกแบบกรุบกรุบ กรุบว่านะ นี่ ชิมแล้วนะ เข้าปาก สรุปว่านะ ทั้งสามชนิดเนี้ย ชนิดที่คิดว่าเปรี้ยวที่สุดอ่ะ พอกินกับน้ำปลาหวานแล้วอ่ะ มันไม่เปรี้ยวมาก แต่ที่คิดว่า ไม่น่าจะเปรี้ยวเท่าใดแต่พอกินน้ำ เปรี้ยวปรี๊ดแต่ก็คือ มันจะพอดีนะ กินกับน้ำปลาหวานคือมันก็พอดีเลย อยากจะบอกว่าน้ำปลาหวานเนี่ยอร่อยมากเลยเพื่อนๆไม่เค็มเกินแล้วก็แบบ ไม่หวานเกิน อร่อย ลองไปทำกินกันเลยนะ ใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์กันนะ เดี๋ยวจะมาทำให้ เพื่อนๆกินกัน บ่อยๆแล้วกัน นี่อาม <laughs> ถ้าถูกใจนะเข้ามาเม้นมากดไลค์กดแชร์กันได้นะสอบถามได้ว่าใส่ อะไรผันปือใส่ยังไง กี่อย่าง ทำเนี่ย บางคนอาจจะว่าดูแล้ว ทำไมเรา ทำแล้วไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะ ถามได้ทักได้นะ แต่ถ้าทำตามที่บอกอ่ะ น่าจะกินกันได้น่าจะอร่อยทุกคน ยังไงก็ ให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะทำกินเล่นๆ แกง่วงแกเบื่อนะ นี่ แกง่วงแกเบื่อแก ความเมื่อยความล้านะกินดึงแบบ เฟชชี่ <laughs> เฟชชี่สุดๆตาแจ้งพี่น้องเออตาแจ้ง นี่ไปก่อน ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กันนะขอบคุณค่ะ มาจ้า เพื่อนเพื่อนพี่น้อง <laughs> มาจ้าเพื่อนเพื่อน เถียงเถียงนะ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย น้ำปลาหวานเลย <laughs> เรามันคนแซ่บอ่ะก็ต้องกินของแซ่บๆใช่ไหม <laughs> นี่ ผลไม้สามเกลอของเรา รับรองความเปรี้ยวว่าเปรี้ยวตุก เปรี้ยวตุกคำเปรี้ยวตุกเม็ดเลยเปรี้ยวมาก แต่เราจะต้องดับความเปรี้ยวของมันน่ะโดยนี้น้ำปลาหวานฝีมือเรา ทำเองกับมือ ทำเองร่อยเองเซฟเอง เพราะไม่มีเพื่อนมานั่งเซฟด้วย <laughs> ร่อยนะบอกไว้ก่อน นี่ ผลไม้ก็ข้างบ้าน ต้นข้างบ้านดอกแบบดอกหมาก ไม่รู้ยีตำปือกินดีแล้วมันเยอะมาก ที่ยังเป็นดอกก็กำลังออกมาเต็มหมดไอ้ที่ออกเป็นพ้นมาแล้วนี่ก็เย้ย ล้นหนาว กินไม่ทันอ่ะต่างแกงแล้วก็ น้ำปลาหวานก็กินแล้วแกงก็แกงแล้วแต่มันเยอะไง ไม่รู้จะเอาไปไหนแต่ว่าเรามันคนแซ่บเห็นไหม มีผลไม้แซ่บๆเปรี้ยวๆอยู่กลางบ้าน มันจะรสเราไปได้ปรือใช่ไหม มันไม่รสเพราะเรามัน คนชอบของเปรี้ยวอยู่แล้ว ดังนั้น นี่ความร่อย นี่ยังไม่ได้กินดีแค่ทำน้ำลายนี่มดติจู้ไปเป็นกลองเลย <laughs> มดติจู้ไปเป็นกลองแล้วน้ำลายเลย ว่างที่ตำน้ำปลาหวานเสร็จนี่มดติจู้ไปเป็นกลองแล้วเช็ดน้ำลาย มาเพื่อนๆ แซ่บมาก มา ต่อ นี่ โอ้ยจะแซ่บไปไหนนี่จะแซ่บไปไหน โอ้ย ยังไงดี มาเลยจ้า อุ้ย ชึบชึบชึบ ฟังเสียงนะเพื่อนๆ คนแซ่บแบบเราไม่ยอมแพ้ ตายดูหน้า เปรี้ยว แต่แซ่บ เปรี้ยวแต่แซ่บ <laughs> Number one สุดยอด ลองไปทำกินกันเลยนะ บอกเลยว่า ตาแจ้ง <laughs> ตาไม่มืดเพื่อนๆกินคำแรกก็คือ ตาแจ้งไม่มืดแน่ตา ลองกินกันนะ